บางรายก็ถึงขั้น
มีคนถามว่า
ก็มีครับ
คนละครึ่งเฟสห้า
เมื่อวานมาถึงวันนี้ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศวันนี้เนี่ยเอาละครับว่าวันนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมที่สน.ลุมพินีนะครับ
จะมีหรือเปล่าคุณหนุ่ม เอ่อเท่าที่ฟัง นายกวันนี้ให้สัมภาษณ์ ก็ พยายามจะให้มีนะครับ
คดีของนายเปรมนี้นะครับได้ฟังจากพันตำรวจโทสุวิทย์
เพียงแต่ว่าต้องหางบประมาณก่อน ก็เลยโทรไปสอบถามแหล่งข่าวบางคนฮะ
รองผู้กำกับสน. ลุมพินี
ว่าจะมีไหมคนละครึ่งเฟสห้า
ผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาวเก้าคนเมื่อวานนี้มาแจ้งความที่สน.ลุมพินี
อันนี้เป็นแหล่งข่าวนะ ก็ดูจากท่านนายกพูดแล้วก็อะไรแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำทุกคนเสร็จสิ้น
แนวโน้มนะ แนวโน้มเนี่ยน่าจะมีคนละครึ่งเฟสห้านะครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะต้องเอาข้อมูลไปแยกแยะ
ถามกลับไปว่าเอ๊ะจะเริ่มเมื่อไหร่
ผู้เสียหายคนไหนเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายโดยตรงคนไหนเข้าข่ายเป็นพยานเดี๋ยวต้องประชุมคณะทำงาน
เขาก็บอกว่า ก็ ดูเรื่องงบประมาณก่อน นะ แล้วก็มันต้องมีแหละ
เพื่อพิจารณาแนวทางการสืบสวนสอบสวนว่า
ก็พยายามจะผลักดันให้มันเกิดการหมุนเวียนให้มากที่สุด
หากมีประเด็นไหนที่พนักงานสอบสวนยังสงสัย
สรุปฟังฟังแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีใช้คำว่ามีโอกาสที่จะมี
จะได้
เพราะว่ามันยังไม่เป็นมติครม.หรือยังไม่เป็นการเสนอจากกระทรวงการคลังนะ
นี้ครับผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับแต่ละ
อันนี้แค่เป็น ข่าว ที่ถามกันมา แล้วก็ฟังจากการให้สัมภาษณ์ของท่านนายก แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่ม
มาพูดถึงคนละครึ่งในเฟสที่ห้ากันหน่อยนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะอาจจะสับสนคิดว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับ ที่มีการนำเสนอกันออกไปนะครับ ยืนยันว่าข้อมูลที่ท่านเห็นนะครับ ยังเป็นข้อมูลยังไม่ได้มีการยืนยันกันอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ต้องรอให้จบคนละครึ่งในเฟสที่สี่ก่อนก็คือสิ้นเดือนเมษายนนี้ ส่วนคนละครึ่งในเฟสที่ห้านะครับ จะจริงตามที่มีการนำเสนอข่าวมีข่าวลือออกมาหรือเปล่านะครับ บอกว่าประชาชนจะต้องจ่ายเอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐออกให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยคนละครึ่งก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าได้ความคืบหน้าอย่างไรผมจะมาแจ้งให้กับทุกคนนะครับนะลองแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยก็ได้นะครับ ว่าถ้าเป็นจริงว่าเฮ้ยเราออก เจ็ดสิบห้า รัฐออกให้ ยี่สิบห้า นะครับ รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ลองแชร์กันเข้ามานะครับ ยังไงเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งสำหรับข้อมูลจริงนะครับ